สำหรับคนที่คิดว่าปีที่ผ่านมาเจอเรื่องอะไรแย่ๆนะคะ อยากจะบอกกับทุกคนว่าสิ่งที่มันแย่ๆมันไม่ได้อยู่ติดตัวเราไปตลอดนะคะ มันจะมีช่วงกราฟขึ้นกราฟลงบ้างในช่วงแต่ละจังหวะของชีวิตนะคะ ก็ยังไงก็อยากให้ทุกคนมองโลกในแง่บวกในแบบที่มองในโลกของความเป็นจริงไม่ได้หลอกตัวเองเนาะ ก็คือมองโลกในแง่บวก มองสิ่งเล็กๆให้เรามีความสุขให้ได้ก่อน แล้วก็หาที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ อาจจะเป็นอะไรก็ได้ อาจจะเป็นครอบครัวเราก็ได้ หรืออาจจะเป็นแฟน หรืออาจจะเป็นลูก หรืออาจจะเป็นใครก็ได้ ไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่อะไรเกินกว่านี้เลย แล้วก็ทุกอย่างที่เราทำในสิ่งเล็กๆในแต่ละวันเนี่ย ทำชีวิตให้มันมีความสุข แล้วเราเชื่อว่าความสุขนะคะ แค่เราทำสิ่งเล็กๆในชีวิตประจำวันให้มันดี ให้มันมีความสุขเนี่ยค่ะ เราแค่นี้เราก็เชื่อว่าเราจะสามารถดึงดูดความสุข ดึงดูดพลังความสุขจากคนรอบข้าง จากสิ่งต่างๆรอบข้าง ให้มาอยู่กับเราได้ อยากจะฝากทุกคนนะคะในปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะคะ ขอให้ใครที่คิดว่าว่าอยากจะทำอะไรนะคะ ก็ขอให้ตั้งใจทำให้สำเร็จบรรลุไปตามเป้าหมายที่ตั้งใจไว้ทุกประการเลยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ Happy New Year!